ไปไหน ไป สองเราไปกันเลย
ไม่อิ่มท้องเลย ไม่อิ่มท้องเลย ครึ่งนึง ยอด แต่ว่า พอเข้าไปข้างนอกพอคือชื่ออะไรพอเข้าไปพอ ก็กิน แล้วก็ ถอดร่างก็ แล้วเขาก็ให้กด ได้
ออกไม่ไหว
แล้วก็
ว่า
ตอนไหนอะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เหลือไอ้พวกเหลือ
แม่ทำเกียร์ด้วยแม่ทำเกียร์ด้วย ไม่ถ้ามัน
ไม่เป็น โอ้
แบ็คแฮนด์แข็งแรง
ตัวนี้เขาโกงนะเนี่ย
ไม่ได้เข้าประเทศ
ตัวเนี้ย
คนมันเข้า
อุ้ย
อะไรวะ
เดี๋ยว
แต่ว่ามัน พูด แล้วคือใช้ชีวิตอะ เราใหม่ ไม่เป็นไร สวยกว่า ได้เป็นแบบ แต่ว่าเขาจะ ทำเป็น เป็นกฎแบบมีกฎอะไรนะ
โอ้ย หนัก
เกมอะไรนะ เขาเริ่มเห็น เล่นเนี่ยก่อน แต่เขาบอกว่าให้แยกแยะระหว่างเกมกับนี้เพราะว่ามีภาพ แต่ว่าเนี่ย มันเป็น เฉพาะ
ภาพเป็นการ์ตูน
พอเราพูด พอเราพูดปากก็ขยับ และคือถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ ในการ เรา 6 เท่า
ไม่หมายถึงไม่อยากเป็นน้อง หมายถึงว่าแบบ ไม่อยากไปรับผิดชอบ
ใช่ไม่อยากไป กลัวก็คิดว่าเราชวนเข้าไปเล่นใช่ป่ะคิดว่าเออคงไปรับก่อนคนที่ก็ออกจาก เขาก็แต่งตัวแบบ เด็กเด็กดีป่ะเด็กดำ แล้ว เออพวกบอกเหลืองเหลือง ติดอะไร ติดอะไร
มองไม่ได้เลย
นี่คืออะไรเนี่ยคุณโต
พอ เดินเดินเข้าไปในผมว่าหน้าเหมือนกันหมดเลย
ทำไรเหนื่อยไอ้สัตว์ ทำไรเหนื่อย
ใช่เดี๋ยวไม่เก่ง
เมื่อวานว่าไงได้
เป็นคนสอนหมอแล้ว แต่ แต่ว่าของหนูว่ายังมีของน้องอยู่เลยนะสมมติว่าเราจะ เขาเรียกว่าอะไรวะแต่งอ่ะ ก็คือส่ง ใช้ติดคนตั้ง